สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณกับคุณครูเส็งอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนในส่วนของการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหานะครับในหน่วยที่1นะครับที่เราจะมาเรียนกับคุณครูวันนี้นะครับเป็นหน่วยของการแก้ปัญหานะครับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในส่วนของการแก้ปัญหานะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่ามากน้อยนะครับก็เป็นปัญหานะครับเราจะต้องทำการแก้ปัญหานะครับ โดยใช้กระบวนการในการแก้ปัญหานะครับเพื่อ ให้ปัญหานั้นลดลงนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องฝึกในการแก้ปัญหานะครับมีวิธีการในการแก้ปัญหาในการจัดการที่จะแก้ปัญหานะครับโดยการใช้เหตุผลนะครับการคิดการอธิบายนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนนะครับในการแก้ปัญหานะครับอย่างลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับการอาบน้ำในฤดูหนาวนะครับเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงเราก็เขียนออกมานะครับเริ่มต้นเป็นยังไงเราก็จะทำการต้มน้ำนะครับ ให้มีอุณหภูมิร้อนนะครับแล้วก็ให้ ปรับอุณหภูมิน้ำให้เป็นอุณหภูมิปกตินะครับเราก็เอาน้ำร้อนมาผสมกับน้ำ เย็นนะครับหรือน้ำอุ่นนะครับเราก็จะได้อุณหภูมิปกตินะครับแล้วก็นำมาอาบนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเกิดความอบอุ่นอย่างนี้นะครับแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งแล้วก็ใส่เสื้อผ้าก็จะจบนะครับเป็นการแก้ปัญหาในส่วนของการอาบน้ำในฤดูหนาวอย่างนี้นะครับเป็นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองนะครับ สำหรับ หลักการแก้ปัญหานะครับโดยทั่วไปมีกระบวนการดังนี้นะครับการแก้ปัญหาโดยเราจะพิจารณาดังนี้นะครับหนึ่งในการพิจารณาในการแก้ปัญหานะครับเราต้องทำความเข้าใจในส่วนของปัญหานะครับให้ความละเอียดอ่อนนะครับในส่วนของตัวปัญหานะครับ วิธีที่เราจะแก้ปัญหานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากอะไรนะครับปัญหานี้มีผลต่อใครนะครับปัญหาเกิดขึ้นนะครับคืออะไรนะครับสิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาคืออะไรนะครับนี่ก็คือเราต้องทำการพิจารณาปัญหานะครับต่อไปก็คือการวางแผนในการแก้ปัญหานะครับก็คือการกำหนดขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะครับอย่างเช่นเราจะต้องรู้วิธีการขั้นตอนอุปกรณ์เครื่องมือระยะเวลาในการแก้ปัญหานะครับ เพื่อให้ปัญหานั้นนะครับ เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับปฏิบัติในแนวทางเดียวกันเพื่อจะแก้ปัญหา นั้นอย่างชัดเจนนะครับอย่างลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือฝนตกนะครับที่เป็นปัญหาที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะครับก็คือถ้าเกิดฝนตกขึ้นมานะครับเราจะทำงานบ้านนะครับ กับ ในการ ทำงานบ้านเราจะต้องปฏิบัติยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของการเขียนออกมาเป็นรูปแบบผังงานนะครับก็คือการแสดงปัญหาจากฝนตกนะฝนตกก็คือปัญหานะครับก็คือจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะคือจุดจบนะครับปัญหาก็คือฝนตกถ้าจริงถ้าฝนเกิดตกขึ้นมาจริงนะครับเราก็จะทำการ บ้านก่อนนะครับเราให้ฝนหยุดตกแล้วก็เราถึงซักผ้าแล้วก็ตากผ้าแล้วก็ตากผ้าให้แห้งนะครับถ้าเกิดฝนไม่ตกนะครับเป็นสิ่งที่ไม่จริงนะครับเราก็ต้องทำการ ทำอะไรครับถ้าไม่จริงก็คือฝนไม่ตกเลยอย่างเงี้ยนะครับเราก็ซักผ้าก่อนแล้วก็นำผ้าไปตากนะครับค่อยมาทำการบ้านนะครับก็คือทำกิจกรรมอื่นๆที่ จำเป็นนะครับสิ่งที่จำเป็นก่อนนะครับเราก็ถึง จะทำลำดับที่ไม่จำเป็นนะครับเราก็จะได้มาจุดรวมกันนะครับเราก็จะได้จุดจบนะครับในส่วนของปัญหานะครับแก้ปัญหาไปเสร็จเรียบร้อยนะครับการขจัดปัญหานะครับไม่ว่าปัญหาเล็กน้อยหรือปัญหาใหญ่นะครับเราต้องทำการขจัดปัญหานะครับ พยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับจนได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ดังตัวอย่างนะครับที่ให้นักเรียนมานะครับเราต้องทำการขจัดปัญหานั้นนะครับ ต่อไปนะครับหลักในการแก้ปัญหานะครับโดยทั่วไปจะมีกระบวนการดังนี้นะครับ4นะครับประโยชน์ในการใช้หลักการแก้ปัญหานะครับ จะได้ฝึกคิดนะครับอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะครับแก้ปัญหาโดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่น่าเชื่อถือนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับในการแก้ปัญหาด้วยตนเองนะครับแล้วก็5นะครับก็คือเกมการแก้ปัญหานะครับอย่างโจทย์ที่ให้มานะครับเป็นการฝึกนักเรียนนะครับให้เป็นการคิดอย่างเป็นระบบนะครับอย่างโจทย์ที่ให้มาเขาให้ก้านไม้ขีดมานะครับเป็นรูปตัวเลข8008นะ5008นะครับ ในที่โจทย์ที่ให้มานะครับ5008นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนมีสิทธิ์ยกก้านไม้ขีดขึ้นมา2ก้านนะครับ ไปวางตรงไหนก็ได้นะครับได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เกิดค่าที่มากกว่านะครับที่เป็นอยู่ก็คือ5008เราจะต้องให้ได้ค่านี้มากกว่านะครับเราก็ลองไปฝึกดูนะครับสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจที่จะไปฝึกทักษะในการเล่นเกมนะครับในการแก้ปัญหาครับ ลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาก็เป็นลักษณะของการเขียนผังงานเหมือนกันนะครับเรามาเขียนผังงานเพื่อให้เป็นระบบนะครับในการ ทำงานนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับกิจกรรม อันนี้เป็นลักษณะของการ จัดวางอุปกรณ์นะครับ10อย่างนะครับที่กำหนดมาให้ในห้องครัวนะครับว่าเราจะวางอุปกรณ์ต่างๆให้ถูกต้องให้เป็นระเบียบหยิบใช้ง่ายนะครับแล้วมีความปลอดภัยด้วยนะครับเราต้องวางอุปกรณ์ให้ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือวิธีการในการแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างโจทย์ที่ให้มานะครับก็คือความกว้างกับความยาวนะครับความกว้างกับความยาวเราก็ทำการประมวลผลนะครับประมวลผลเพื่อหาพื้นที่นะครับได้ดังนี้นะครับ รับค่านะครับรับค่าความกว้างก็คือ W นะครับรับค่าความยาวก็คือ L นะครับโดยกำหนดค่าดังนี้นะครับการแสดงผลนะครับค่าแสดงผล A นะครับแสดงผล A ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ A เท่ากับ W คูณ L นะครับเราก็เอาค่าความกว้างกับความยาวนะครับมาคูณกันเราก็จะได้พื้นที่ในส่วนของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จบ คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการ เรียนนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับ คุณครูก็ ให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าโปรแกรมต่างๆนะครับ เราจะมาใช้โปรแกรมอะไรกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้คุณครูมีแบบทดสอบสำหรับนักเรียนนะครับทำแบบทดสอบเสร็จร้อยอย่าลืมส่งมาให้คุณครูชมนะครับ แล้วก็ส่งภาพนะครับที่นักเรียนเรียนออนไลน์นะครับ มาให้คุณครูชมด้วยนะครับ ว่านักเรียนเรียนที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณครูอยากดูความเคลื่อนไหวนะครับ ที่นักเรียนทำที่บ้านนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หรือมีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรนะครับ สามารถ คุยกับคุณครูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะมาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับ นักเรียนนะครับ ก่อนออกนอกบ้านนะครับ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับ ดูแลตนเองให้ดีๆนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เมื่อออกไปที่ผู้คนมากๆนะครับ ออกไปด้านนอกนะครับสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยก่อนจะออกนอกบ้านนะครับ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตนเองนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูมาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ